สวัสดีครับเพื่อนๆนะแฟนเพจบ้านป้าจันทร์สร้างอาชีพนะครับ มาแล้วนะครับ ชุดอุปกรณ์ชุดละ 3,500 บาทนะ ผมซื้อมาเตรียมพร้อมแล้วนะครับ นี่ด้านหลังผมนี่ก็จะมี ไม่ว่าจะเป็นเตาเครปก็มีนะครับเตาโตเกียวเตาเนยกรอบนะแล้วก็ชุดอุปกรณ์พวกเนี้ยวาล์ว นี่ฮะ มีวาล์วมีอะไรอะ เนี่ยอุปกรณ์ที่เคยขายนะครับ ชุดละ 3,500 บาทนะ ใครที่ มองหาอาชีพอยู่นะครับ ไม่ว่าจะเป็นขนมโตเกียว ขนมเนยกรอบนะเครปญี่ปุ่นนะครับ เดี๋ยวผมจะจัดพวกเนี้ยให้เป็นชุดเริ่มต้นที่ 3,500 บาทนี่แหละ เท่ากันนะ เราจะจัดชุดแตกต่างกันไปนะครับ ส่วนเครปญี่ปุ่นเนี่ย ราคา อาจจะ 3,500 บาท อาจจะได้แป้งเยอะหน่อยเพราะว่าอุปกรณ์มันไม่เยอะเนาะ หรือใครอยากจะ ได้แบบเป็นรถเข็นนะครับนี่ อยากได้เป็นรถเข็นแบบนี้นะครับ แล้วก็พร้อมตกแต่ง เป็นร้าน อะไรอะร้านโตเกียวก็ได้ ร้านเครปก็ได้ ตกแต่งเป็นร้าน ร้านเนยกรอบเหรอเนยกรอบนี่น่าจะเอาไปเป็น เมนูเสริมมากกว่านะครับ เป็นร้านขนมปลาขนมอุปันยากิอะไรเงี้ย โดยใช้รถเข็นแบบเนี้ยแล้วก็ตกแต่งหน้าร้านเอาให้มันโดดเด่นสวยงาม แล้วก็ ราคาประหยัดนะครับ ไม่ต้องไปซื้อเคาน์เตอร์ตัวละหมื่นอะไรเงี้ย อันนี้ก็ไม่แพงนะ เดี๋ยวใครอยากได้เป็นชุดรถเข็นอาชีพอะไรก็ลองสอบถามมาแล้วกันนะครับ เดี๋ยวผมจะลอง ดีดราคาให้ว่า มันจะประมาณเท่าไหร่นะครับ แต่ผมคิดว่าน่าจะต่ำกว่าหมื่นหรืออาจจะ10,000 บาทอะไรอย่างนี้แหละ นะน่าจะเริ่มต้นอาชีพได้นะครับสำหรับคนที่พร้อม ที่จะออกไปค้าขายจริง ๆ นะ โอเคครับ ก็ฝากไว้แค่นี้เนาะคลิปนี้ฝากชุดอุปกรณ์เริ่มต้นอาชีพนะ3,500 บาทนะครับ มีโตเกียว มีเนยกรอบ มีเครปสามอาชีพเนี่ย สามารถ ซื้อชุดนี้ไปทำได้ ซื้อเป็นชุดไปทำได้เลยเริ่มต้นอาชีพได้เลยนะครับ ขอแค่มีทำเลเนาะ โอเค ทักทายกันเข้ามานะครับ